อยากได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max อ่ะ คนอื่นเขามีกันเต็มบ้านเต็มเมืองละ
ได้ปิดตาสิ
จริงดิ
เธออยากได้สีอะไร
สีส้ม cosmic แน่นอน
ได้จัดให้แอ
อ๋อวัสดุใหม่ไง มันก็จะมีเสียงที่แปลก
เสียงอลูมิเนียม เครื่องแบบเย็นเฉียบ เธออยากได้กี่เทหรอ
ๆสองเท
เธออยากได้กล้องกี่ตัวหรอ
มาตรฐานก็ต้องสามปะ
ฉันให้พันเมตร
ไม่ได้เป็นตัวเหรอแบบหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
เป็นเมตร
โคตรล้ำต้องสี cosmic ด้วยนะ สีส้มอ่ะเขาชอบแบบอิติปิโสอ่ะเขาชอบมากเลย เขาสั่ง iPhone สิบเจ็ด Pro Max ทำไมเขาได้ชาไทย
เธอสั่งสีอะไร
สีส้ม
ก็ส้มไง สั่งกล้องกี่ตัว
สามตัว
ฉันให้พัน
ความจั่ว
สองเท
เทไหน
เทเป็นลิตรไง
อ๋อ ก็ก็แทนได้ ไม่มีใครมีแน่นอน cosmic กล้องพันตัวแบบฉัน โซเชียลต้องแตกตื่นกับสิ่งนี้นะคะ เพราะนี่คือ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ที่ความจุ สอง ลิตร และมีกล้อง หนึ่งพัน ตัว เป็นสีส้ม cosmic ซะด้วย
อ่ะ ฉันให้ดูรูปที่ถ่าย
อืม อืม โอ้ช้าจัง เดี๋ยวนะ
เอ้ย
ก็เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เขาไม่เอาอะความจุ สามพัน แคลอรี่